เจเดนเรื่องดราม่าเรื่องเจเดนเล่นทรายทุกคน เรื่องเจเดนเล่นทราย มีดราม่า
อีหยัง smell? Flowers?
Smell nice?
No.
Wow, flower must smell nice.
I don't know.
ถอยกระบะออกไปเถิดโอ้ยรอพอในกระไดลูกก็รอเล่น จังแมนสติแค่นักเถื่อกะซ่าซ่า
Oh. ไอ้บอสซาซากูบ่ฮู้อีหยังแม่งกูทำมึง
ก็แทนที่จะเอานี่ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปเบิ้งก็ได้ตัว
โอเค
ไปลูกไปเดน Go there.
เละ
You want go there? ไม่เป็นไรปล่อยให้ลูกไปเอง ปล่อยให้ลูกไปเองไม่เป็นไร เจเดนอยู่นี่ครับพี่ๆ เขาก็งอกๆแงกๆของเขาเนาะมันเจ้าเนาะเด็กน้อย9 เดือนนึงไหม นี่ นี่เอา ไอ้หนุ่มรถไถ ไอ้หนุ่มรถไถ ไม่ต้องไอสติ๊ก แบตหมด นี่หนุ่มรถไถ เจเดน9 เดือนค่ะ แปลน้ำให้กินแน่ค่ะคุณพ่อ บาสันกับมาถือกล่องเดี๋ยวไปเอาเอง9 เดือนค่ะ9 เดือน คือเขาทุกคนเห็นกระบะทรายตัวนี้ไหมคะ นะคะเห็นกระบะทรายตัวนี้เนาะที่นางบีซื้อทรายมาให้ลูกเล่น แล้วมันมีป้าอยู่คนนึงค่ะมันเป็นเพจที่น่าจะเป็นเพจของตัวแทนแล้วก็หรือว่า FC ของนางบีนี่แหละ กดไลค์กดแชร์นางบีหน่อยค่ะดราม่าค่ะว่านางบีให้ลูกเล่นทรายสกปรกว่าสั้นเชื้อโรคจังสั้นจังซี่ แล้วไม่แค่นั้นนะคะทุกคนคือบอกว่าสกปรกเชื้อโรคนางบีพอเข้าใจ แต่เมื่อวานหายนางบีจังซี่ค่ะทุกคนค่ะ เหมือนกับว่า นางบีเลี้ยงลูกโอ้อวด เพื่อที่จะให้รู้ว่าลูกตัวเองเก่งอยากจะโอ้อวดแล้วก็เหมือนกับว่าให้ไทยเหมือนกับนางบีให้ลูก พยายามที่จะผลักดันให้ลูกโตเกินกว่าวัยว่าสั้นมันความหมายมันประมาณนี้นะคะมุเจ้าค่ะมึงเป็นบ้าติแล้วเขาบอกว่า คนที่เขารวยเป็นหมื่นหมื่นล้านเปรียบเทียบลูกนางบีกับคนที่แบบว่ารวยเป็นหมื่นหมื่นล้าน พวกเศรษฐีเจ้าสัวที่เขารวยกันเป็นหมื่นหมื่นล้านเขาก็ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบนี้หรอกอันนี้อะไรเลี้ยงลูกอยากโอ้อวดว่าลูกตัวเองทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้มึงเป็นบ้าอีหยังเธอเป็นบ้าอะไร เจ้าเป็นบ้าอีหยังนางบีถามหน่อยเถอะ ลูกของนางบีเล่นซ้ายนะคะว่านางบีเลี้ยงลูกโอ้อวดอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เฒ่าจนสิตายแล้วบ่รู้เรื่องอีหยังอีหลีติว่าการเล่นให้เด็กเล่นดินเล่นซ้ายน่ะ มันเสริมพัฒนาการ เป็นเพจที่ FC ไปตัดลงกับตัวแทนไปตัดลงค่ะมุเจ้าขา บอกว่าเศรษฐีมหาเศรษฐีที่รวยเป็นหมื่นหมื่นล้านเขาก็เลี้ยงไม่เห็นจะเลี้ยงแบบ โสกปรกกิ่งจังซี่คือแบบว่าดังบีฟังแล้วคือแบบกูอยากเอานิ้วนี่ไปดีดติ่งหูอีหลีนะ คุณไปแล้วลูก
Here. Careful because
ปิดประตู
เห็นน้ำ
นางบีก็เลยแบบว่าเป็นงงๆนะคะมุเจ้าขา
เจเดน เจเดน
อีหลี นางบีศูนย์อีหลีเด้อมุเจ้าขา บอกว่านางบีเลี้ยงลูกเหมือนกับว่าอยากโอ้อวดว่าลูกเจ้าของเก่งใครบ้างที่ไม่อยากอวดว่าลูกเจ้าตัวเองเก่ง
I got him.
แต่นี่มันกูอวดนี่ยังกูให้ลูกเล่นทรายยังซี่แหมทุกคนนางบีให้ลูกเล่นทราย เสริมพัฒนาการของเขาไปยังซี่แหม มูเจ้าขาวันนางบีเลี้ยงลูกเหมือนแล้วไปเปรียบเทียบลูกนางบีกับลูกมหาเศรษฐีระดับรวยเป็นหมื่นหมื่นล้านมาสั่น มึงเป็นอีหยังมึงเป็นอีหยังมึงเป็นบ้าอีหยัง เฮ้ย มาลูกมา
Yeah?
ตั้งพี่
Hey, Daddy. Yeah?
นั่งบีเองฮะนั่งเถือกก็บอกเข้าใจ
Oh.
บอกว่ามันสกปรกจังสั่นจังสี่อยากอวดลูกจังสั่นเอาก็กูอยากอวดลูกกูกับไล่สดธรรมดาของคนนี่ล่ะ มูเจ้าเอ้ยดราม่าเจเด่นเล่นทราย
Mommy?